สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Pick Up Digest ครับ กับผมปอมโชติศิลป์รัตนวราหะครับ
แล้วก็นัทณัฐยาโรจนาพิทยากุลนะคะ ซึ่งรายการ Pick Up Digest แน่นอนเลยค่ะว่าเป็นรายการที่นำเอาทั้งสาระ แล้วก็ความบันเทิงรวมไปถึงความรู้ต่างๆเกี่ยวกับรถกระบะ รถ เอ็ม พี วี แล้วก็ เอส ยู วี สุดหรูมาให้คุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้องเลยครับน้องนัทอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะรับชมได้นะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท กรังปรีชแนล ดอท คอม นะครับ
อืม
สามารถรับชมได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย มีสอง option เลยนะคะ
นะครับ ใช่นะครับ แล้ววันนี้มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะเรียกว่า contact กับเรานะครับสามารถที่จะส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ใช่
มาพูดคุยกับเราทักทายเป็นยังไงอากาศแปรเปลี่ยนไหมกรุงเทพหนาวมากอะไรอย่างนี้
ทักทายกับเรานะครับ ใช่นะครับ อาจจะเป็นแบบนั้นนะ
ค่ะ
ที่เบอร์ไหนครับน้องนัท
ที่ สี่หกสี่สองสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ พูดคุยทักทายกันได้เลย โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเรามีพิเศษเลยนะคะ กับ ทีเชิ้ตสไตล์ออฟโรดค่ะพี่ปอมค่ะ ตัวนี้
นี่ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคำทักทายไหนถูกใจโดนใจเรา
ค่ะ เอาแบบ น่ารักกุ๊กกิ๊ก
นะครับ
หรือจะเป็นสไตล์เท่ๆ
ฮะ
ตามสไตล์ของคุณก็ได้นะคะ
ก็รับไปเลยนะครับ ทีเชิ้ตออฟโรดนะครับสองตัวด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมได้ถืออยู่นี่นะครับ
หอมแล้วหอมแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้เราไปชมไฮไลท์กันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ก็ข่าวแรกจะเป็นลามิน่าใช่ไหมน้องนัท
ค่ะเป็นรามิน่านะคะ เขาได้มีการแข่งขันในเรื่องของการติดฟิล์มรถ
นะครับ ใช่นะครับ แล้วก็ข่าวที่สองเป็นการทดสอบรถนะครับเชฟวี่โคโลราโดนะครับนี่คือในข่าวที่สองนะครับ และในช่วงที่สองของรายการมีอะไรเอ่ยน้องนัท
ช่วงที่สองก็เช่นเคยนะคะ นัทก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์นะคะ ที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสะดวกสบายขึ้นแล้วก็ปลอดภัย คือเรียกได้ว่าคือเหมาะทั้งกับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย กับนวัตกรรมตัวนี้เดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าในเบรกที่สองเราจะไปพบกับตัวนี้คืออะไร
นะครับแล้วก็ในเบรกที่สามและเบรกที่สี่นะครับก็มาทำความรู้จักกับเรียกได้ว่าแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับที่จะสามารถโฟนอินเข้ามาแล้วก็สอบถามกันได้เกี่ยวกับค่ายรถเกียร์
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับถือเป็นกูรูตัวจริง
ค่ะ ที่จะมาพูดคุยกับเราในช่วงท้าย แล้วก็สามารถที่จะคุยโฟนอินกันแบบสดๆได้เลยนะคะ
โฟนอินเข้ามาสอบถามได้
งานแสดงนวัตกรรมยานยนต์ระดับโลกที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้ว กับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบสาม ภายใต้แนวคิดที่ว่า ยนตรกรรมสรรสร้างเทคโนโลยี เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม ไปจนถึง แปด เมษายน ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี
เข้ามาในสู่ช่วงของเบรกแรกกันแล้วนะครับน้องนัทวันนี้มี
ค่ะ แล้วก็มีข่าวคราวกันอีกเช่นเคยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดคุยกันไปนะคะว่าทางลามิน่าเองค่ะเขาได้ประกาศศักดานะคะหลังจากที่ช่างติดฟิล์มจากประเทศไทยค่ะคว้าตำแหน่งแชมป์
ครับผม ครับ อืมถือว่าเป็นแชมป์
นะคะเป็น ใช่เป็นแชมป์ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยนะคะพี่ปอม
ก็เรียกได้ว่าผงาดคว้าแชมป์ขึ้นมานะครับเป็นไงบ้างเอ่ยข่าวคราวนี้
ค่ะ พี่คนนี้ชื่อคุณวิมานวามลุนนะคะจาก Family Film ประดับยนต์ค่ะเขาเป็นตัวแทนช่างติดฟิล์มจากประเทศไทยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเข้าแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของประเทศไทยของเราจัดขึ้น
ครับ
แล้วทางบริษัทลามิน่าเองเนี่ยนะคะ บริษัทเทคโนเซลเฟจำกัดเนี่ยค่ะก็คือได้ส่งทางพี่วิมานเนี่ยเข้าแข่งขันในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะซึ่งมีแข่งขันด้วยกันถึง เก้า ประเทศเลยทีเดียวค่ะพี่ไม่ว่าจะเป็นจีนออสเตรเลียไทยเกาหลีสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็ไต้หวันนะคะโดยการเกณฑ์การตัดสินค่ะพี่ปอมค่ะคือเหมาะคนไทยมากๆเพราะว่าเขาดูทั้งเวลา
ครับ ครับ
ว่าติดเนี่ยใช้เวลาให้เวลาแค่ สี่สิบ วินาทีเท่านั้นเอง
อืมในการติด
แต่ว่าการใช่ในการติดฟิล์มนะคะคือติดดูความสะอาดเรียบร้อยความประณีตในการติดฟิล์มเพราะว่าเคยเข้าไปดูเคยเข้าไปดูช่างเหมือนกันนะเวลาเขาติดฟิล์มติดยากนะ
ครับ ครับ เพราะว่าตามใช่ตามกระจกก็ดีหรือว่าตามขอบกระจกบานหน้าเนี่ยจะมีมุมที่ค่อนข้างที่จะบางในรถหลายๆคันเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับก็เรียกได้เลยว่าเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับภาพที่ทางทีมงานของเราหรือว่าทางนักแข่งไทยของเราเนี่ยเข้าไปติดเนี่ยจะต้องมีการเรียกว่า
คือถ้าไม่ชำนาญ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
วัดแบบด้านนอกก่อนแล้วถึงจะเข้าไปติดด้านในนะครับทุกมุมจะต้องไม่ให้มีฟองน้ำหรือว่าแบบเขาเรียกว่าลายน้ำใช่นะครับแทรกขึ้นมา
อืม ค่ะ มีลายน้ำแทรกเข้าไปค่ะโดยรายการนี้นะคะจัดแข่งขันที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีน เอ่อขอขออภัยค่ะที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ
น่าสนใจมากนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ใช่นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือรถที่มาติดเนี่ยไม่ใช่รถเรียกได้ว่าไม่ใช่รถที่เป็นรถตลาดบ้านเรานะเป็นรถที่
ค่ะเป็นรถ บีเอ็ม ดับเบิลยู
ใช่นะครับก็คือใช้เฉพาะทำการแข่งขันเลย
ค่ะ
นะครับก็
พิเศษเฉพาะ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับเรียกว่าฝีมือไทยไปไกลระดับโลกแล้วนะครับ
คือคนไทยเป็นคนเรียบร้อยประณีตอะต้องบอกตรงๆว่าสู้เขาได้อยู่แล้ว
ใช่นะครับใส่ใจใส่ใจในรายละเอียดด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นข่าวแรกนะครับต่อมาข่าวที่สองครับผมวันนี้นะครับสื่อมวลชนของเราได้ไปทำการทดสอบรถนะครับ
ค่ะ
Chevy Colorado นะครับซึ่งทางบริษัท Chevy นะครับก็ได้ทำการทดสอบรถนะครับ Chevy Colorado ตัวใหม่นะครับ
ตัวใหม่ล่าสุด
ใช่เลยนะครับกับการทดสอบในเส้นทางออฟโรดนะครับแบบเต็มรูปแบบนะครับเรียกได้ว่าทั้งทางดินทางโคลนนะครับทางลูกรังนะครับเนินชันตลอดจนห้วยลำน้ำนะครับ
ค่ะ อืม ไปหมดทุกที่เอาให้รู้ว่าสมรรถเอ่อสมรรถนะเนี่ยยอดเยี่ยมหรือเปล่า
ใช่นะครับทางใช่ ก็ไปทดสอบกันที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับในเส้นทางใจกลางป่าทึบด้วยนะครับอย่างนึงคือระยะทางในการที่จะทดสอบเนี่ยขับขี่กว่า สี่ร้อย กิโลเมตรเลยนะน้องนัท
ค่ะ
นะครับทางนี้คุณศศินันท์ฮอลแมนนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ประจำประเทศไทยนะครับก็ได้บอกไว้ว่าเป็นวิธีการหนึ่งนะครับในการทดสอบนะครับหรือว่าพิสูจน์สมรรถนะความแข็งแกร่งของกระบะนะครับคือการทดสอบบนเส้นทางออฟโรดนะที่ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคที่เป็นทางธรรมชาติก็ดีนะครับจึงเชิญสื่อมวลชนเนี่ยเป็นผู้ทดสอบนะครับจะได้รู้ไปเลยนะครับว่า
ค่ะ
ตัวรถที่ให้มาว่าเป็น Chevy Colorado ก็ดีหรือว่าเป็นในส่วนของระบบเครื่องยนต์อุปกรณ์ที่มีมาภายในห้องโดยสารเนี่ย
อืม ค่ะ
สามารถที่จะลุยได้ทุกเส้นทางนะครับซึ่งตัวรถที่ไปทำการทดสอบนะครับก็มีด้วยกันถึงสองรุ่นนะครับเป็นรุ่น X-Cab นะครับสองประตูขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง สองจุดแปด ลิตรนะครับกับแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับส่วนอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเครื่องยนต์ Duramax นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับพร้อมแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับอีกอย่างหนึ่งคือพ่วงระบบป้องกันการหมุนล้อฟรีนะครับหรือว่า Limited Slip ใส่เข้าไปด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผู้ขับขี่เนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนโหมดนะครับในการขับขี่ได้อย่างง่ายดายและก็แม่นยำด้วยนอกจากนี้แล้วนะครับสื่อมวลชนยังได้ทำการทดสอบความแข็งแกร่งระบบกันสะเทือนนะครับไม่ว่าจะเป็นแชสซีก็ดีหรือว่าการบิดตัวนะครับคานที่เสริมแรงนะครับเสริมถึงแปดจุดด้วยกันเหมาะสมกับการใช้งานครับรวมถึงการใช้งานทั้งทั่วไปด้วยการบรรทุกในเส้นทางออฟโรดหรือว่าในเส้นทางที่เป็นในเมืองก็ยังใช้ได้นะครับอย่างนึงคือโคโลราโดเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์หรือว่าตอบสนองการใช้งานได้ทุกอุปสรรคแล้วก็ทุกรูปแบบจริงๆซึ่งการทดสอบนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะครับของโคโลราโดรถกระบะนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เชฟวี่เคยผลิตออกมาเลยนะเชื่อได้เลยนะครับว่าสื่อมวลชนครั้งนี้ที่ไปเนี่ยจะตื่นเต้นไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับกิจกรรมในการทดสอบในครั้งนี้
ค่ะ แล้วครั้งนี้พี่ปอมได้ไปไหมคะ
ครั้งนี้พอดีผมติดนะครับติดภารกิจนะครับไปทดสอบอีกหนึ่งค่ายเลยอดไปแต่บอกได้เลยว่าในตัว
เอ่อ
Chevy Colorado นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ
สองพันห้า หรือตัว สองพันแปด
อืม
เนี่ยเคยทำการทดสอบมาแล้ว
อืม
สนุกมากนะครับตัวรถนี่บอกได้เลยว่าจากประสบการณ์ร้อยปีของ Chevy เนี่ย
ค่ะ
ถ่ายทอดออกมาเป็นรถยนต์กระบะตัวนี้นี่สุดยอด
โอ้โห
ขุมพลังนี่บอกได้เลยว่าถ้าน้องนัทได้ลองนั่งเนี่ยล้อฟรีตลอดเลยนะสำหรับ Colorado รุ่นนี้
คือต้องขอนั่งนะ เพราะว่าจะได้มีคนขับสบายๆ
นั่นไง <laughs> อ่านะครับอันนี้
ก็เรียกได้ว่าสมชื่อแหละ แกร่งทนทานตามสไตล์ของเขานะคะ
นะครับ ใช่นะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่เรียกได้ว่าแปลกใหม่นะครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะครับกับสมรรถนะรวมถึงรูปแบบที่ออกมาค่อนข้างจะบิ๊กเบิ้มเลยนะสำหรับ
ค่ะ อืม
Chevy Colorado ในรุ่นนี้นะครับ
แต่ดูอีกมุมเอ่ออีกมุมนึงก็ดูหรูแล้วก็ดูสบายนะคะ
ใช่นะภายในนี่ค่อนข้างที่ออกแบบมาให้เหมือนเรียกว่ารถเก๋งเลยนะ
อ่าจากที่ดูเมื่อสักครู่นี้ดูลักษณะของการวาง
น่าสนใจมาก
option ปุ่มต่างๆ ดูสวย
ใช่น่าสนใจมากครับนี่ก็เป็นข่าวคราวในช่วงของช่วงที่หนึ่งของเรานะครับเดี๋ยวช่วงที่สองนะครับนัดจะมีอะไรมาฝากต้องพบกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ